สวัสดีพี่น้อง เมื่อนี้สิพาพี่น้องมาหยอดกรดยางพารา น้ำกรดยางพารา หยอดกรดยางมากรีดยางพี่น้อง แต่เช้าพุ่นละ แต่ว่าเพิ่งจะได้ สองเมตร สามเมตร ก็เลยสิพาพี่น้อง มาอัปเดต มาหยอดกรด ยางพารากัน ว่ามันสิออกถ้าได้ออกดีบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันนะ ก่อนสิไป รับชม ก็ฝากช่องน้อยๆ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้แน่พี่น้อง สมบัติ channel เกษตรผสมผสานเกษตรแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็ไป ไปเบิ่งกันนะพี่น้องมันน้ำน้ำยางมันสิไหลดีบ่ โอ้โอ้ ใครอยู่พี่น้องใครอยู่ อันนี้ต้นใหญ่ เบิ่งต้นน้อยก็นะ ต้นน้อยก็พอออกอยู่พี่น้อง ต้นนี้เขาเครื่องนึงบ่เขาเครื่องนึงมันออกจังไดล่ะ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง ตามมาเลยครับในสวนยาง ผมก็ปลูกสับปะรด สับปะรดแซมไว้ แต่อยู่ถ้ากิน ที่เขาตำรา ปลูกพืชผสมผสาน นั่นพี่น้อง โอ้ออกหลายแล้วพี่น้องออกหลายแล้ว ออกเยอะ เบื้องต้นน้อยก็นะพี่น้อง ต้นน้อยก็ออก ต้นเล็กๆก็ออกเริ่มออกแล้วพี่น้องน้ำยางเริ่มมาแล้ว นี่ มาแล้วพี่น้องน้ำยางมาแล้วน้ำยางมาแล้ว นั่น แต่หลายแล้วพี่น้อง เพิ่งจะสามเมตรสี่เมตรเพิ่งเพิ่งเปิดกรีด อ่า ทางนี้ก็เป็น น้ำร่องกลางยาง ผมลงสับปะรดไว้ สับปะรดกับสับปะรดพันธุ์พื้นเมืองพื้นบ้าน ลงไว้แต่ อยู่แต่กินพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนเนาะสวัสดี